ในตอนเช้าที่ต้องรีบไปทำงาน อาหารเช้าที่สะดวกอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือขนมปังทาแยม เพราะว่าทานแล้วอิ่มท้องนั่นเองค่ะ แต่แยมที่เราทานทุกวันส่วนใหญ่มีปริมาณน้ำตาลที่ค่อนข้างสูง พอทานต่อเนื่องก็อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง และโรคเบาหวานได้นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำแยมที่ทานแล้วอร่อย ได้สุขภาพที่ดี นั่นก็คือแยมมัทฉะนั่นเองค่ะ เรามาดูส่วนผสมของแยมมัทฉะกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยมีกล้วยหอม เราใช้กล้วยหอมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ประโยชน์ของกล้วยหอมช่วยคลายความเครียด แก้ท้องผูก บำรุงระบบประสาท และช่วยลดความดัน ชาเขียวมัทฉะ เราใช้ที่ สิบห้า กรัม มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดน้ำหนัก กระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ดีมากๆ ธัญพืช มีวอลนัท มีเมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง เมล็ดแฟลก ใช้อยู่ที่ สามสิบ กรัม ประโยชน์ของธัญพืช มีเส้นใยอาหารสูง ลดไขมันในเลือด มีโปรตีน เสริมสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ข้าวโอ๊ตใช้ครึ่งถ้วยตวง ข้าวโอ๊ตที่จะทำแยมเราจะใช้เป็น Instant Oats เพราะว่าจะได้เนื้อแยมที่นุ่มขึ้น ประโยชน์ของข้าวโอ๊ต จะมีเส้นใยอาหารที่ค่อนข้างสูง ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือด ช่วยบำรุงหัวใจและเสริมภูมิคุ้มกัน แอปเปิ้ลใช้ ยี่สิบ กรัม แอปเปิ้ลจะมีวิตามินซีที่สูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยควบคุมน้ำหนัก นมข้าวโอ๊ตใช้ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เรามาดูวิธีทำแยมมัทฉะกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกล้วยมาบดก่อนนะคะ กล้วยนี้จะไม่ปั่น เพราะว่าอยากได้เนื้อกล้วยที่ไม่ละเอียดมาก เราใช้บดอย่างนี้เลยนะคะ ใช้ส้อม ใช้ส้อมบดไปเรื่อยๆนะคะ พอเราบดกล้วยได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะปั่นเมล็ดธัญพืชกันค่ะ เราจะปั่นธัญพืชใส่กับข้าวโอ๊ตเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่แอปเปิลลงไปค่ะ ใส่แอปเปิลไปปั่นด้วย ใส่แอปเปิลไปเพื่อให้ได้ความเปรี้ยวจากแอปเปิลทำให้รสชาติออกมากลมกล่อมมากขึ้น ปั่นเสร็จแล้วเทใส่ในชามผสมได้เลยนะคะ เทชาเขียวมัทฉะลงไปค่ะ นมข้าวโอ๊ตค่ะ เข้าไปอีกได้ค่ะ ถ้าทานไม่หมดสามารถเก็บในตู้เย็น แช่ไว้ช่องธรรมดาเก็บได้ประมาณ สองถึงสาม วัน เพราะเป็นผลไม้สดจะเก็บนานไม่ได้ นี่ก็คือหน้าตาของแยมมัทฉะที่เราทำแบบง่ายๆแต่ว่าได้ประโยชน์อย่างสูงมากๆเลยเดี๋ยวเรามา ลองชิมไปพร้อมๆกันค่ะ นี่เลยค่ะ ขนมปังที่เราทาแยมมัทฉะไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้า ขนมปังกันค่ะ และนี่ก็คือ แยมมัทฉะที่เราทากับขนมปังเอาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็แต่งหน้าแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติไปพร้อมๆกันนะคะ อืม อร่อยค่ะอร่อยได้ความมันจากอัลมอนด์แล้วก็ มีรสกลมกล่อมนะคะแต่สูตรนี้ไม่หวานมากนะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบความหวานสามารถเติมน้ำผึ้งหรือไม่ก็เพิ่มกล้วยหอมเข้าไปอีกหนึ่งลูกก็ได้ค่ะช่องLADAเฮลตี้เมนูจะนำเคล็ดลับในการทำอาหารเพื่อสุขภาพมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นำไปทำรับประทานเพื่อสุขภาพที่ดีอยากให้ทีมงานทำเมนูอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับชมเคล็ดลับการทำอาหารเพื่อสุขภาพเมนูใหม่จากทางช่องของเราLADAเฮลตี้เมนูสวัสดีค่ะ